นี่ ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง ทุกคนเห็นรูปนี้แล้วเป็นไง มันเหมือนไหม เม่นยางแคะ คือนิ่มมากเนาะ ตัวมันนิ่มมาก อันนี้ผมซื้อมา ก็เอาไปใช้งานได้ปลาหลายตัวแล้วเนาะสองตัวนี้ซื้อมา ก็หนึ่งใบแดงนิดๆนะครับผม ถ้ามีส่วนลดก็อาจจะได้ถูกกว่านั้นเนาะ คือของมันราคามันสมราคานะ ถ้าคนใช้งานจริง ถ้าเราได้ปลามาสองสามตัวปุ๊บมันเกินราคาด้วยซ้ำวัสดุเขาทำมาก็ดีนิ่มมากเนาะจับดูแล้วนิ่มนะมันไม่เหมือนราคา10-20นะนี่เห็นไหมมันไม่เหมือนราคาที่ถูกๆแล้วก็วัสดุทำมาก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันแบบนอกจากจะเหมือนสมจริงแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมเม่นยางแคะครับผมแนะนำเลยเนาะนี่แนะนำเลยซื้อมาไม่ผิดหวัง แล้วอีกตัวหนึ่งครับนี่ซื้อมาใหม่ๆเลยครับผม อันนี้ก็หนึ่งใบแดงนิดๆเหมือนกันนะครับผมอันนี้ซื้อแล้วเต็มราคาเลยนะครับนี่เต็มราคาเลยBAKUเนาะBAKUของคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คกี้นะครับผมคุณแจ็คกี้ไม่ใช่แจ็คกี้ผาเจ๊งนะแจ็คกี้อีกคนหนึ่งเนาะก็ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะคุณแจ็คกี้นะนี่อันนี้ก็สุดยอดอลังการล้ำยุคล้ำสมัยเนาะทุกคนดูกล้องโฟกัสหน่อยนี่เห็นไหมคุณดูวัสดุก็นิ่มไม่ย้วยไม่ขาดง่ายนะแล้วพัสดุนี่ผมว่าน่าจะเป็นพัสดุชิ้นงานแบบคุณภาพเหมือนกันนะอันนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้เนาะดูคือได้แรงบันดาลใจมาจากBAKUอะไรสักอย่างในการ์ตูนนะแต่ณเดชน์ก็ไม่เคยดูนะแต่ก็เห็นคุณแจ็คกี้เขาเอามาคลิปมาลงก็เห็นเขาเอาไปใช้งานทดสอบนะไอตัวนี้นะเห็นเขาเอาไปไอคุณแจ็คนะคุณแจ็คกี้นะเอาไปทดสอบกับหมายแบบลกๆอ่ะมันกันสวะได้ดีก็เลยเอามาดูก่อนหนึ่งตัวนี่ไหมตรงปีกนี่ใช่ไหมคันเบ็ดมันจะหลบอยู่ตรงปีกนี่เห็นไหมนี่รูปนี่เห็นไหมรูปเนี่ยไม่โดนครับไม่โดนนี่รูปไวๆเห็นไหมไม่โดนครับผมเพราะมันหลบตรงปีกแล้วก็มันไม่แข็งเห็นไหมกัดนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมเปิดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมเปิดครับผมนี่อันนี้ยังไม่ได้ลองครับผมเดี๋ยวจะเอาไปลองนะนี่สุดยอดครับผมก็ใครอยากได้นะก็สั่งได้เลยนะครับผมBAKUนะครับผมก็ 7.5 นะนี่สวยงามมาก 3.5 เซนนะน่าจะ7กรัม7.5 กรัมนะครับผมก็ลอกนาเดชตีได้สบายๆเลยนะครับนี่ไหมกล้องไม่โฟกัสนะนี่ไหม เห็นไหม อลังการงานสร้างนะครับผมนี่ สวยงามมากเดี๋ยวจะเอาไปเทสนะครับผม นี่ ของคุณแจ็คกี้เนาะ สวยมากยอมรับเลย เดี๋ยวเหลืออีกประมาณ 2-3 สีเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะสั่งมาเลยเนาะอีก 2-3 สี ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าจะเอาไปเทสหมายไหนเนาะ นี่ จะไปเทสหมายไหนครับผม เหยื่อที่ติด กล่องนี่ ไม่ควรพลาดนะครับผมเหยื่อติดกล่องไว้นี่ เห็นไหม โอเคฝากติดตามด้วยนะครับผม หมายไหนก็ รอไปลุ้นด้วยกันครับ